กับคนที่ชอบจัดสวน แบบสวยๆครับนี่ครับมาเจอบ้านสวยครับ จัดสวนแบบธรรมชาติมากครับหญ้าก็เป็นหญ้าเทียม นี่ครับ หมดหลายตังค์ครับเนี่ย <laughs> ชอบจัดสวน ไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆครับวันนี้มาเจอ การจัดสวนแบบ สวยๆครับ ถามเจ้าของแล้วขออนุญาตแล้วก็ หมดหลายตังค์อยู่เหมือนกัน <laughs> นี่ครับไปดูสวนครับ เป็นมุมสวยๆครับ สังเกตไหมครับ เราดูไปทีละมุมมุมบ้านเนี่ยครับสวยๆครับ นี่ครับ สังเกตการจัดสวน สุดยอดเลยครับ บ้านบอกว่าขออนุญาตทำรูปแบบนี้ได้เลยครับนี่ครับดูสังเกตครับอันนี้เป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านครับ นี่ครับ นี่ สวยมาก ครับเป็นไอเดียดีๆนี่ครับ เป็นมุมด้านข้างบ้านครับด้านจะเป็นข้างด้านฝั่งด้านนู้นก็จะมีเหมือนกัน นะครับ แจ่มมากเลยครับสวยมาก น่าจะหมดเยอะ <laughs> หมดเยอะเลยครับนี่ ดูบรรยากาศนะครับหน้าบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่โซนหนึ่งที่อยู่ตรงโซนหน้าบ้านนะครับ ก็จัดแบบนี้ได้ก็ สุดยอดเลยนะครับ ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ ของจริงเนี่ย ก็มีอยู่นิดนึงแต่ว่าหญ้านี่ที่เอามาใส่นี่ก็เป็นหญ้าเทียมครับ หญ้าเทียมไม่ต้องรดน้ำ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงข้างบ้าน นี่ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีต้น มะนาว ต้นมะนาวครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวข้างบ้าน นะครับ จัดได้สวยมากครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องการจัดสวนก็เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ถามเจ้าของ ที่จัดสวนนี่ก็บอกว่า หมดเยอะอยู่ <laughs> อุปกรณ์ตกแต่งนะครับหมดเยอะ นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่ง นะครับ นะครับ รอบบ้านเลยนะครับด้านหลังก็มี เดี๋ยวเดินไปครับเดินชม อันนี้รอบบ้านเลยขนาดรั้วยังมีตัวนี้ห้อยอยู่ครับนี่ ชิ้นหนึ่งไม่เท่าไหร่ก็แพงอยู่นะครับ อันนี้เป็น ในโซน หลังบ้าน นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนหลังบ้านปลูกต้นไม้ที่ ใส่ นี่ อันนี้โซนหลังบ้านครับ ในโซนหลังบ้านก็จะมีตัว นี้เช่นเดียวกัน นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นโซนหลังบ้าน นี่ครับ นี่ครับ รอบบ้านเลยนะครับเนี่ย เป็นคนที่ชื่นชอบมากเลย นี่ครับ เราเดินออกไปอีกครับเนี่ยดู ตรงนี้ก็จะเป็นตรง ด้านข้างบ้านครับด้านข้างเป็นด้านข้าง นะครับ มุมนี้ ได้รอบบ้านเลย มูลค่าของตุ๊กตานี่ก็ ไม่ธรรมดาครับ <laughs> เป็นแสดงว่าชื่นชอบมากเลยทีเดียวครับเรื่องการจัดสวนแบบธรรมชาติ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่หน้าบ้านเมื่อสักครู่เนี่ยครับ หญ้ามันเขียวเพราะว่ามันเป็น หญ้าที่เป็น หญ้าเทียม นะครับ นะครับ สวยมาก ชอบ <laughs> สุดยอดเลยครับ ตรงรั้วก็จะมีห้อยด้วย เป็น ตุ๊กตาเป็นอะไรไปนะครับ อันนี้คือฝั่งด้านขวามือของบ้านนะครับจะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีตัว นะครับห้อยด้วยตุ๊กตาแพงนะครับแต่ละชิ้น เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าของบ้านก่อนว่า หมดไปเท่าไหร่นะครับ ชื่นชอบนะครับ แล้วเราไปดูตรงด้านฝั่งนู้นครับฝั่งด้าน อีกด้านหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมตรงนี้หน้าบ้าน ครับ ตรงที่นั่งครับ ก็จะมี ประมาณเนี้ย เนี่ยครับตุ๊กตาแต่ละตัวครับ ดูนะครับ ชิงช้า ประมาณนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นรั้วประมาณนี้ ทุกมุมเลยครับตุ๊กตา นี่ครับ รอบบ้านนะครับเนี่ยอยากให้เห็นบรรยากาศนี่ครับ นี่ครับขนาดต้นมะนาวอันนี้ต้นมะนาวครับ ก็ยังมีประมาณนี้ นี่ครับ ทุกกระเบียดนิ้ว <laughs> สุดยอด ครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศครับนะครับ บรรยากาศดีๆใครอยากได้ไอเดียการจัดสวนสวยๆก็ ประมาณนี้ครับ จำเลยทีเดียวครับ วันนี้จะพาชมแบบรอบบ้านเลยนะครับ มะนาวก็เนี่ยครับ คือ ดูครับนี่ ชมไปครับ นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตรงโซนอีกโซนหนึ่งครับที่มีหญ้า เป็นหญ้าเทียม อันนี้ก็เป็นหญ้าเทียมหญ้าเทียมผมว่าหมดหลายตังค์ครับ <laughs> เรือนแสนครับ สรุปแล้วดูแล้วในสภาพเนี่ยครับเดี๋ยวไปถามเจ้าของเขา จะบอกว่า ยอดที่ซื้อมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับมูลค่าที่ ลงทุนทำ บ้านจัดสวนแบบเนี้ยนะครับ เป็นมุมดีๆครับ ตอนนั้นก็เป็นชิงช้าที่ถ่ายเมื่อสักครู่ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ใครที่อยากทำก็ เอาไปเป็นตัวอย่างได้รอบบ้านนะครับเนี่ย เนื้อที่ก็ประมาณสัก เกือบ สอง เกือบ4งาน ไม่ถึงงานไม่ถึงไร่ครับ ประมาณ300 ขณะที่เป็นมุมหลังบ้านนะครับเนี่ยมุมหลังบ้านที่เป็นตรงด้านหลังครัวนี่ก็จะมี ประมาณนี้เลยครับนี่ครับดูครับ ถามเมื่อสักครู่นี้บอกว่า เจ้าของบ้านบอกว่า ซื้อมาอุปกรณ์ทั้งหมดเรือน ถ้าเป็น หญ้าเทียมก็จะอยู่ประมาณสัก 7-8 หมื่น อุปกรณ์อีกก็ประมาณสักแสนสองแสน200,000กว่าๆเนี่ยครับอุปกรณ์ ซื้อมาทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นคนที่ชื่นชอบ ทำ จัดสวนสวยๆก็ ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ถือว่าจัดได้สวยมากครับบอกว่าถามแล้วบอกว่า จัดคนเดียว <laughs> ครับชื่นชอบก็เลยจัดสวนแบบคนเดียวครับ เนี่ยครับ ครับสวัสดี ก็ ครับก็วันนี้ก็มาเห็นบ้านสวนจัดสวยๆครับ มา แนะนำให้อาจจะเป็นแนวทางให้หลายคน ลองจัดสวนนะครับถาม ต้น ที่ทำเนี่ยประมาณสัก200,000กว่าๆแล้วครับ อันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาเป็นสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา <laughs> ในเรื่องของการจัดสวนสวยๆครับ เป็นไอเดียดีๆก็ลอง ถ้าหลายๆคนก็อยากจะทำสวนนะครับ พื้นที่เรา มีก็ลองจัดทำดูอย่าลืมกดติดตามช่อง สร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้มาดูจัดสวนสวยๆนะครับสวยที่สุดเลยนะครับสุดยอด กดไลค์ให้เลยครับนี่ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับสวัสดีครับ